ไม่เอาบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ ทะเล ตอนนี้เราถึงทะเลแล้วทุกคนนี่สดใสมากเลยค่ะ สวยมากเลยโอ้โหวันนี้นะคลื่นรับเราแรงมากๆเลยนะคะ นี่น่าเล่นมากเลยพี่หยกเป็นไงพี่หยกนี่พี่หยกแต่งตัวเท่เลย เดี๋ยวเราจะลงทะเลกัน
ทุกคนตอนแรกมาใส่ถุงเท้าบอลมา
ไม่ใช่ มันเป็นถุงเท้า นี่อ่าครั้งแรกนะคะ สนุกสนานมากเกลลี่ชอบใจมากเลยเห็นแล้วเขายิ้มหวานเลยนะเพราะมันแบบว่าสุดว้าวมากเลยทะเลกว้างมากเลยค่ะทุกคนดูนี่เดี๋ยวแม่เกดจะพามาดูนะคะ ว่าพวกเราจะทำอะไรกันบ้างนะในวันนี้นะคะโอ้โหขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อยากสงสัยอยากเล่นน้ำไหมไปเปลี่ยนชุดกันนี่ชอบคลื่นนะคะดีไซน์กับเกลลี่ก็กำลังเล่นแบบสนุกสนานเลยดูว้าว <laughs> เปียกหมดแล้วโอ้ยคลื่นใหญ่แกเลยระวัง <laughs> ดูพี่หยกนะคะพี่หยกตอนนี้นะคะ คนก็ยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าคลื่นแรงมากเลยทุกคนสนุกมาก น้องๆคนไหนที่มาเล่นน้ำทะเลนะคะ ยังไงก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวคลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วโย้ยมันหมดแล้วไหลมันหมดแล้วไหลมันหมดแล้วไหลไปด้วยอ่ะดีไซน์มาแล้วขึ้นมาแล้วระวังนะระวังนะคะโอ้คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่ดู <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราลืมนะคะ พี่ใหม่นะคะ มาทะเลค่ะแต่ไม่เอากางเกงขาสั้นมา เดี๋ยวเราจะไปซื้อให้พี่ใหม่นะสงสารพี่ใหม่
เมื่อกี้ทุกคนที่เราใส่นี่เพราะว่าเราถ่ายรีวิวเสื้อนะคะ
ใช่เสื้อสวยๆใช่ไหมคะเหมาะสำหรับการเล่นทะเล
นี่เดี๋ยว
แล้วก็ไปเที่ยวอยู่บ้านหรืออะไรก็ได้
ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้
ใช่ใช่เอาแปะลิงก์เลยแปะลิงก์เลย
แปะแปะแปะค่ะ
<laughs> นี่นะคะ เมื่อกี้เราไปซื้อเราจะไปหาเสื้อกางเกงใช่ไหมเดี๋ยวเราได้ชุดกระโปรงมาทุกคนดู
ใส่นี้เล่นก็ได้นะน่ารักออก
นี่สวยกระโปรงพลิ้วๆนะคะโอเคไปเดี๋ยวไปหาเกลลี่กันค่ะ นี่นะคะสองสาวก็ไปเปลี่ยนกางเกงจากขาสั้นเป็นขายาวมานะคะ เพื่อที่จะเล่นน้ำทะเลต่อเวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าดำปิ๊ดปีเลย <laughs> ไอ้กุ้งไอ้กุ้งวิ่งมาอย่างเร็วว้าว ว้าย นี่นะคะ ตอนนี้น้องธันวาพักเล่นทรายนะคะ นี่มีพี่หยงเล่นด้วย <laughs> ธันวาครับสับอะไรลูกสับอะไรอ่ามีดที่น้องธันวาเล่นก็คือของเล่นนะคะ ของปลอมนะคะ อ้าวโอ้สับทรายเหรอ โอ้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 ขายกี่บาทขายกี่บาทธันวาขายกี่บาทครับ กี่บาทครับ อ้าวไม่สุกอารมณ์นะคะน้องธันวายังไม่กล้าเล่นน้ำนะธันวากลัว
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
นี่
เบนด
ไม่เอาบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจ
เกิดเหตุฉุกเฉินค่ะพี่ใหม่เป็นอะไรคะ
ำก้อนหินบาดโอ้
โอ้พี่ใหม่ ก้อนหินบาดเหรอ เมื่อกี้พี่ใหม่ไปเล่นน้ำลึกอ่ะโอ้ ไปพักก่อนค่ะพี่หยกพี่หยกพาพี่ใหม่ไปพักก่อนไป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 พักก่อน
ไม่เอาบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่
ไป ตอนนี้นะคะเหตุฉุกเฉิน พี่ใหม่เจ็บเท้า น่าจะเป็นหอยอ่ะพี่ใหม่เปลือกหอยอ่ะเป็นหินเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราจะให้พี่ใหม่ไปพักก่อนนะคะ
ลูกค้าหนาว
นี่นะคะน้องเกลลี่หนูต้องเล่นระวังระวังนะคะเข้าใจไหมคะนะพี่ใหม่ไปเหยียบหินเหยียบเปลือกหอยมานะคะได้แผลเลย แต่ว่าพี่ใหม่ต้องพักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นใหม่นะคะพี่ใหม่เจ็บมากไหม เจ็บมากนะคะ
มันเห็นเนื้อเลยอ่ะ
ใช่ใช่บาดไง ต้องหาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดนะคะพี่ใหม่ล้างน้ำเปล่าหรือยัง
ใช่มันเข้าไปข้างในอ่ะ
ล้างน้ำเปล่าด้วยเออ พอ
กันกันทากันแดดทาขาวๆแล้วน่ะ
โอเค เอออ้าว อ้าวร้องไห้ทำไมอะลูก กลัวเหรออ่าเดินไปกับพี่ใหม่เดินไปกับพี่ใหม่ นี่สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นน้ำสระน้ำบ้านพูลวิลล่ากันนะคะ อ่ะพี่เกลมา ตอนนี้กำลังสนุกสนานมากเลยค่ะนี่มีนกฟลามิงโก้ด้วยน้องธันวาอยู่กับพี่ใหม่นะคะพี่ใหม่สวัสดีค่ะพี่ใหม่ เอออ้าว อ้าวร้องไห้ทำไมอะลูก กลัวเหรออ่าเดินไปกับพี่ใหม่เดินไปกับพี่ใหม่ กลัวกลัวกลัว กลัวสระน้ำนะคะแต่อยากเล่นน้ำนะ นี่นะคะเกลลี่กับดีไซน์ก็สนุกสนานวันนี้ใส่ชูชีพนะ เย้เอาเดินมาเดินมาลูกเดินมา จะเล่นก็เล่นจะกลัวก็กลัว เอาเอาขึ้นเอาน้องขึ้นน้องขึ้นน้องขึ้น เย้ นี่นะคะตอนนี้เกลลี่กับน้องดีไซน์กำลังจะลงสไลเดอร์แล้วมาเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูว่าสไลเดอร์เป็นยังไงนะคะสไลเดอร์เป็นแบบนี้ค่ะ มาเลยใครมาก่อน อ่าน้องดีไซน์มาก่อนมาเลย ว้าว <laughs> นี่โอเคตามพี่เกล ว้าวโอ้โห จมไปเลย <laughs> ตอนนี้ขาเราถึงไหมคะ ถึงเหรอไม่ถึงใช่ไหมแต่ว่าเราใส่เสื้อชูชีพโอเค เล่นน้ำต่อเล่นน้ำต่อ เออดำน้ำได้นะคะข้างในก็สามารถลืมตาในน้ำได้เพราะว่าเราใส่แว่นตา ไปไปดีไซน์มาแล้ว <laughs> เอาพี่ใหม่มาพี่ใหม่ นี่นะคะตอนนี้แม่กุ้งแม่กุ้งขึ้นไปสไลเดอร์อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ฮัลโหล อ่ะพี่เกลรีบน้องดีไซน์ใครมาก่อนดีไซน์มาก่อนดีไซน์มาก่อน นั่นเลยโอ้พี่เกลลี่มาเลย มาแล้วพ่อแบงค์จะลงแล้ว เย้ เอาพ่อป๋องพ่อป๋อง พ่อป๋องนะคะพ่อพ่อน้องดีไซน์จะลงแล้ว เอาเลยมาเลย หนุกนานหนุกนานมาเลยพี่เกล สนุกมากสนุกมาก นี่นะคะตอนนี้น้องธันวาสนุกสนานมากเลยนะคะเล่นน้ำกับแม่กุ้งแล้วก็น้องดีไซน์กับทุกคนเลย สนุกสนุกสนุก อยากให้พี่ชมเลยอยากให้พี่ชม นะคะทุกคนหลังจากที่เราเล่นสไลเดอร์เล่นสระน้ำกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของกินต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอเค
กดไลค์กดแชร์